ถ่ายตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนตรงเนี้ย วิวมันสวยดีมาก อ้วนมาเดี๋ยวตกน้ำอ้วนมา
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับช่องNAO Ontourชีวิตนักเดินทางนะครับเพื่อนๆเนาะวันนี้น้าโอนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวบางปูเนาะ ชมบรรยากาศที่บางปูนะครับเป็นสถานตากอากาศบางปูนะครับแล้วก็จะมีเป็นป่าชายเลนนะด้านหลังน้าโอนี่จะเป็นป่าชายเลนนะ วันนี้น้ำขึ้นนะครับ ปกติน้าโอมานี่มันจะน้ำลงนะ แต่วันนี้ ได้โอกาสมาก็น้ำขึ้นนะครับเพื่อนๆเนาะ ก็ทำให้มัน มีวิวที่สวยอีกแบบหนึ่งเนาะวันนี้มีนกนางนวล ด้วยนะครับเพื่อนๆเนาะวันนี้นกนางนวลเข้ามาเนาะเต็มเลยนะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูบนสะพานนะที่มีนกนางนวลนะครับ วันนี้นะ ก็คนรู้สึกว่าจะมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเนาะ สำหรับวันนี้นะครับในการมาเที่ยว ป่าชายเลนที่ บางปูนะครับ ตรงนี้เป็นที่เขาปลูก ป่าชายเลนเนาะ เนี่ยครับ ด้านในของนาโอนะด้านหลังนี่เนาะ ตรงนี้จะเป็น ป่าชายเลนนะ แดดส่องมากเลยวันนี้ น้ำขึ้นมานะครับ วันนี้น้ำขึ้นมาเต็มเลยนะวันนี้นะ น้ำเยอะมากพอสมควรเลยนะขึ้นมาถึง บริเวณด้านนี้เลยเนาะ ด้านหลังนาโอเนี่ยขึ้นมาเยอะมาก ตรงโน้นจะมีนกนางนวลนะครับ ขึ้นมาเยอะอยู่นะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูครับ ตรงทางด้านโน้นเนาะ เนี่ยครับให้เพื่อนๆดูเนาะ ฝั่งด้านโน้นนะครับด้านโน้นนะครับ มันจะมี นกนางนวล เข้ามาหากินนะครับ อยู่บริเวณ ตรง โน้นนะจะมีคนมาเยอะอยู่พอสมควรนะ ตรงโน้นจะเป็นสโมสรนะเป็นร้านอาหารนะข้างในนะครับ น้ำขึ้นนะครับ วันนี้วิวดี สวยนะครับเพื่อนๆ ชอบมากเลยนะครับ บรรยากาศแบบนี้เนาะมันจะมีน้ำขึ้นมาเต็มเนาะปกติมานี่น้ำมันจะลงเนาะจะมีแต่พวกโคลนเนาะ เป็นโคลนเป็น อันนั้นนะ วันนี้น้ำขึ้นมาเต็มเลย สวยครับ วันนี้คนก็มา เยอะอยู่พอสมควรนะครับ นะครับ นก นางนวลบินเต็มเลยนะ นี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวนาโอจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูทางด้านนู้นเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับตามมาเลยนะครับเพื่อนๆเนาะ ตรงนี้จะเป็นทางเดินเนาะทางเดินเดินเข้ามานะครับ เป็นทางเดินเนาะเดี๋ยวนาโอจะเดินออก นี่นะครับตรงนี้จะเป็น ทำเป็นทางเดินเนาะเป็น สะพานเนาะ จากลานจอดรถนะครับก็เดินเข้ามาด้านในนะครับก็เดินไป บริเวณหาดด้านโน้นเนาะ ตอนนี้นะโอก็กำลังจะเดินออกนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ตรงสะพานใหญ่ๆเนาะ ที่เป็นทางเข้าสโมสรนะมีรถรับส่งนะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
วิ่งระวังนะ พี ตรงนี้แม่ไม่ได้มากับนะ
นี่นะครับตรงนี้น้ำขึ้นมาเต็มเลยนะตรงนี้ โอเคไปเจอกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้านะครับสะพานถูกตาเนาะ เข้าไปด้านในจะมีรถรับส่งนะครับนี่ รับส่งฟรีนะครับเข้าไปในสโมสรนะข้างใน กินปูดูนกเต้นรำเนาะ นี่นะครับ ด้านนี้ด้านหน้าก็จะมีบูธของขายอยู่เนาะ ขายของกินนะครับนี่จะเป็นทางเข้าเนาะก็จะมีรถแบบนี้นะ เข้าไปรับส่งนะเข้าข้างในนะครับก็เดินไปก็ ไกลพอสมควรอยู่เหมือนกันเนาะก็จะมีรถเข้าไปให้นะครับเดี๋ยวน้าโอจะพาเดินเนาะ เดินเอาก็จะได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆเนาะถ้านั่งรถก็ เสียโอกาสตรงนี้ไปเนาะ
รีบใช้ทำไม
นะครับ เมื่อกี้นะครับน้าโอก็อยู่ตรงนี้เนาะ ที่เปิดคลิปครั้งแรกเนาะ อยู่บริเวณด้านนี้นะครับจะเป็นป่าชายเลนเนาะ ตรงนี้จะเป็นปลูกใหม่เนาะปลูกขึ้นใหม่เนาะกำลังโตขึ้นมานะครับเพื่อนๆเนาะ ตรงโน้นนะครับคนเยอะอยู่เนาะทางด้านโน้นเนาะนก นางนวลนะครับมาหากินนะอยู่บริเวณนี้เนาะมาเต็มเลยนะปกติไม่ได้เห็นง่ายๆนะครับถ้าไม่ใช่ฤดูที่มัน มาจริงๆไม่ได้เห็นนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ บริเวณไม้ไผ่ที่ปักเป็นอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือแนวกันคลื่นนะครับเพื่อนๆเนาะเขาจะปักไว้ป้องกันคลื่นนะครับไม่ให้ ซัดเข้าแบบตรงๆที่ ไม้โกงกางเนาะ มันก็จะช่วยลด แรงกระแทกนะแรงกัดเซาะของน้ำได้นะครับ ตรงนี้เนาะเขาจะปักไว้เป็นแนวยาวไปโน่นเลยนะครับ มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ วันนี้นกเข้ามาเนาะคนก็มาเยอะนะเพื่อนนี่ดูเลยนะ นี่นะครับเต็มเลยนะครับเพื่อนๆเนาะ อยู่ในน้ำนะ
นี่ไงเราก็ถ่ายรายการมันทำไมมืดวะกล้องพี่ทำไมมืดวะ โอ้มันเวอร์ไปอ่ะ มันไม่พอดีพอดีเลยกล้อง
เกาะอยู่ข้างบนเต็มเลยนะครับเพื่อนๆ
กล้องหนูไหม
นกนางนวลนะ
เอากล้องของพี่ดิได้ไหม
นี่นะครับดูแบบใกล้ๆเลยนะครับเพื่อนเนาะ นี่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บนสะพานสุขตานะครับเพื่อนๆเนาะ ตอนนี้ กลุ่มนกนางนวลเนาะก็มาอยู่เต็มเลยนะช่วงนี้เนาะ เป็นช่วง ที่ปกติแล้วจะไม่ได้เห็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะถ้าเกิด ไม่ถึงฤดูกาลของมันจริงๆเนี่ยจะไม่ได้เจอนะครับว่ามีนกนางนวลมาอยู่ มาหากินแบบนี้นะ นาโอมาหลายครั้งแล้วนะก็ไม่เคยเจอ นกนางนวลแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะวันนี้มีโอกาสเข้ามาอีกก็ ถือว่าโชคดีนะเข้ามาก็ได้เจอ นี่ครับเกาะเต็มเลยครับไม้ไผ่นะ ฝั่งด้านโน้นเนี่ยก็จะเป็นแนวกันคลื่นนะครับ ปักไว้นะเพื่อไม่ให้น้ำทะเลเนาะซัดกับ ต้นป่าโกงกางเนาะ ไม่ได้ให้ซัดแบบเต็มๆเนาะให้เข้าแบบ ยังชะลอไว้ได้นะอันนี้ คลื่น มาแรงๆอีกก็ติดไม้ไผ่ ไม่ได้เข้าโดยตรงนะครับเพื่อนเนาะนี่นกเต็มเลยนะ ครับบินเต็มเลยนะ บินมาใกล้ๆเลยนะครับเพื่อนๆเนาะ ครับ เห็นครับบินอยู่เต็มเลยเนาะ ก็ถือว่าโชคดีนะที่วันนี้เข้ามาเราได้มีโอกาสได้เจอเนาะ นกนางนวลนะครับปกตินะโอก็มาบ่อยนะแต่ก็ไม่เคยได้ สัมผัสกับแบบ นกนางนวลแบบนี้เนาะ ใกล้ๆเลยนะครับเพื่อนบินมาไม่กลัวนะ แล้วก็ให้อาหารมันเนาะ บินรอคิวกันเลย โอเคนะครับเดี๋ยวน้าโอจะปิดคลิปไว้ตรง บางปูเลยเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อน ติดตามน้าโอออนทัวร์ชีวิตนักเดินทางเนาะได้ใหม่ในคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนครับที่สถานตากอากาศบางปูเนาะ กับนกนางนวลสวยๆนะวันนี้นะมีโอกาสโชคดีเข้ามาเจอ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ